ลืมทำเตียง
ผมวิ่ง วิ่งกู้ปืนดีกว่า
เสียงเกมไหม
โอ้ย
เราต้องรู้จักประหยัดคอยไว้
เข็มลืมเข็มมาว่ะเข็มมีแค่ชาร์จเดียวว่ะพ่อบ้านพ่อบ้านมีเยอะวะ
เอสจีไม่ตอบเลยวะ
ผมเอามาสามหลอดอะ
อืม
อ่าขอสักรอด
<laughs>
รอดรอบเมื่อกี้สามรอดอ่ะเหมือนกัน
<laughs>
นี่แค่ลงคิวบ็อกเนี่ยยังไม่ได้ลงจีเลยเข็มขนาดนี้
ก็เดินเดินเอาแล้วกันพี่รอบนี้ เมื่อกี้เราอยากลองหอกไงเราก็เลยวิ่ง
ไม่รอดแจ็คห่อแจ็คไม่รอด
อืมโอเค
มันช้าพี่
พี่ดีแล้ว ดีแล้วที่พี่เอาไปใช้ก่อนผมจะได้ไม่เอาไป
<chuckles> อยู่บนเขาหัวนมเหมือนเดิมเลยไอ้ไอ้เอจีอ่ะ
ไม่งั้นผมก็ตายห่าอยู่ข้างในนั่นแหละ <sighs> ดีนะซื้อมาแค่สี่อันครับไม่ได้ซื้อเยอะ
อ้าวไม่มีคลิปไอ้หานี่
อะไรอ่ะ
มันบอกเอเอจีบอกไม่มีคลิป
มันพิมพ์พิมพ์ข่าวมาเหรอ
อืมพิมพ์เราเข้ามา
เป็นคนไทยหรือคนอังกฤษ
คนไทย
อ๋อคนไทยเหรอ
คนไทย อืม
รู้ได้ไงบอกว่าไม่มีคลิปวะ
เอ้าก็มันพิมพ์ข่าวอะ
อ๋อพี่ไม่อยู่
เข้ามาห้องติดต่อหน่อยครับมันบอกโอเค
ไปดิ เราก็ไปเสือก
นิสัยคนไทยไป
ไปเข้าบ้านเลย
<chuckles> คุณด่าผมผมด่าคุณเราด่ากันทำไมคนไทยชอบเสือกเรื่องชาวบ้านมองไม่เห็นเธอ
ไม่ไม่
How dare you enter my lair, scumbags? Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is. This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box.
ล็อกทองอยู่ไหนล็อกทองอยู่ไหน
I want to inform everyone that we are upgrading Killbot systems with improved acoustics and blood drainage. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
เต็มตัวแล้วพี่ตูน
รอบนี้มาใบเดียวได้กระเป๋า ได้อยู่ได้อยู่ได้กองห้าลูก กระสุน เอ เค ไม่เอา ไหนมีอะไร จะเอา แค่นี้เหรอ
ห้องนี้เคลียร์ครับ
หมดหรือยังหมดแล้ว ไหนอ๋อเนี่ยปืนใช่ไหม ไหนเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ผมเป่าว่าง
thirty seconds left.
เออมันไม่รอต้อนรับเลยเว้ย โอ้โหทักไม่ได้ทักไม่ได้เลยทัก
And that will be all. The only thing left here is a swift and painless death provided by our lasers. I highly recommend it. Ten seconds more. Five, four, three, two, one.
เออขอฉีดหน่อยขออ้าว <laughs> ขอฉีดแป๊บ โห อ่ะเดี๋ยวเอาให้ตัวหนึ่ง หาฟิลแป๊บเผื่อรอบต่อไปจะได้ไว
โอ้อยู่หลังกล่องอะพี่ยังโดนอีกนะ
ๆใช่ ไม่มีฟิลอ่ะ ไปเดี๋ยวค่อยมาหาค่อยว่ากันใหม่ ทำไม เอ เค เปอร์เซ็นต์มันน้อยแท้ล่ะเพราะบ้านไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
อ๋อ มันจะมีอยู่สองกระบอกที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแต่งเต็มครับพี่ แล้วที่เหลือมันคือเก็บมาจากกล่องข้างๆ มันก็จะไม่ร้อย แล้วก็เอาของแต่งพวก อาร์ พี เค เงี้ยมาใส่
นี่นู่นนู่นพ่อบ้านทางนี้นี่นี่